ที่มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมงานศิลปินภูไทในค่ำคืนนี้นะครับ ที่ลืมบ่ได้ครับขอบคุณคณะกรรมการนะครับที่ได้ไปหาว่าจ้างทีมงานศิลปินภูไทมาทำการแสดงในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความสงบครับที่ดูแลความปลอดภัยในค่ำคืนนี้เช่นกันผ่านไป2ผลงานเพลงนะครับผลงานเพลงแรกนะครับเป็นซิงเกิลผลงานเพลงใหม่ของผมมาร์ควงศิลป์ครับก็คือเพลงห้อยมือพอนะครับจากปลายปากกาออบิ๊กฟอรินครับฝากพ่อพี่น้องชาวจังหวัดอุบลนะครับซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แน่กันแล้วกันครับ
ครับงานอันยิ่งใหญ่ค่ำคืนนี้นะครับเป็นงานฉลองอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เลยสร้างเบิร์ดหลายล้านพี่น้องครับจัดงานมือนี้ก็สร้างเบิร์ดหลายล้านคือกัน
ครับ ครับผม
พี่น้องครับสร้างเป็นกองบุญกองกุศลนะครับมืออื่นมาเบิงหมอลำคำผุนร่วมมิตร
ครับผม
มีหมอลำสองมือพี่น้องครับคำผุนจากขอนแก่น
ครับ
นะครับวีรพงษ์มาจากกาฬสินธุ์พี่น้องครับมือนี้ฟังทำนองกาฬสินธุ์มืออื่นฟังขอนแก่น
ครับ
นะครับฝากศิลปินทุกชีวิตไปเป็นพี่เป็นน้องพี่น้องเมืองอุบลราชธานีเข้ามาสองคืนแล้วเมื่อคืนนี้อยู่ช่องเมฆพี่น้องครับมือนี้เดินทางมาหาพี่น้องน้ำยืนนะครับบ่ไกล
ครับ แม่นครับ
นะครับมาลอยโกโลนะครับมืออื่นบางมือหนึงผมว่าจะไปปะท้ายโคราช
ครับ
พี่น้องครับคิวงานหลายคิวอยู่เดในจังหวัดอุบลพี่น้องติดตามคิวทางเพจศิลปินภูไทยนะครับขอไปกดติดตามไปเขาว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะหัวหน้ามาร์ควงศิลป์ครับลูกชายของพอดรวีรพงษ์วงศิลป์ออกมาทักทายพี่น้องห้อยมือพอและกับผลงานเพลงเด้งดึงเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเอาพี่บ้านลงห่านแห่แน่เร็ว
ครับผม
โอ้ย
มาอุ่นหัวเทิงห่านเทิงไตห่านพร้อมเอาหนีเนี่ยสองคนเลย
ผีบ้าอยู่ใส่
ไม่ยังอ่ะ
บ่แม่นผีบ้าผีบ้าจะได้ที่สิแต่งตัวงามจังสี่
เสียงเพิ่นคือบางสั่นบาด
เออ คือเป็นจังซี่วะเนี่ยเมื่อวานก็ยังดีๆอยู่
กินเราเนี่ย ไปแลนไม่ตี
บ่ได้แล่นไหม
ไม่ยังอ่ะ
ฝุ่นไหลบ่เห็นติดฝุ่นนั่น
ฟุ้นสูมือเลย
บ่แม่นดอกนอนกับผัวหลายจังซั่นล่ะ
โอ้ยบ่ได้นอนบ่ได้นอนเห็นบอกแสงสองก็สูง
ออกมาหยังบ่เนี่ยออกมากวนหยัง
เออ
เอา
บ่เนี่ย
บ่ออกมาที่ไหนพง
เอาเดี๋ยวให้ถามสักก่อน
ไม่หยัง
หมุนสักก่อนเบิ่งดูหมุนเอา
หมุนเฮ็ดหยัง
กะว่ามันเศร้าหนาวหลายมือแล้วคือว่าอาบน้ำขามุนออกหลอกอยู่
โอ้ยบ่หมุนจังไหนมึงเห็นบ่กินหุ่นดินง่ายกุ๊บกุ๊บอยู่หั่น ยางมามันก็สิหมุนตัวพี่น้องนั่งอยู่ทางหน้าว่ามันหีเป็นเมาหมดละติ
โอ้ย
โอ้ย
เอา
เว้าไปทั่วเอาผัวหนีก่อนไป
ไปหาผัวเจ้ากันไป
โอ้ยอย่าว่าผัวข่อยถอ
ไม่ยัง
คันผัวจะสี่กูจูดหูถิ่มเลยพง
โอ้ยอันใดมือขึ้นนี่กับว่าต่างกันได้แหละว่าแม่ตี
โอ้ยมึงไปเห็นอยู่ใส่ พง
เห็นเยอะขั้นเนี่ย
ให้ถามเนี่ย
เป็นหยัง
ผู้ใดร้องเพลงเสียงจางๆผ่านไปส่งไหม
เป็นหยัง
เอาเพลงเด้งดึงนั่นไหม
โอ้ยลูกไส้หัวหน้าเป็นผู้รองเรียกเอาแห้ง
ลูกชายหัวหน้า
แมน
เฮ้ยขันมาเป็นลูกชายหัวหน้าฉี่ก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้
โอ้
เอาจะลองมวนปานนั้นเนี่ยล่ะ
เออกระมวลปานนันละ
โอ้ยอย่ามามวนถอกมึงได้ยินตอนนี้บ่
ตอนไหน
ท่อนใด
อันนี้ อันนี้อันนี้หรือถ้าก็เสียงกูแหบอี
โอ้ยเพิ่นก็บ่ได้ขี้ไล่ซ้ำเจ้าเว้าดอก
เออ
ไว้เนาะ
เว้าไปหลาย
เอ้าอีหลีเด้พง
เจ้าถ้าฟังยามมื้อคืนเราล่ำเด้อ
เออ
ม่วนม่วน
โอ้ย
ไม่เอา
หากว่าหากกูสิโจก็หากมันถอ
ไม่อย่างนั้นเนี่ย
แกว่ามวนถอขันมวนจะซี่ไปนอนฟังเสียงน้ำก๊อกแตกบ่ดีกว่าติพง
มาเว้าคักเว้าแน่แท
โอ้ครับอีหลี้เนาะ
โอ้ยเนาะ
เจ้าหูจักบ่
ไปยัง
ไม่ตัวเราใส่อยู่น่ะตัวละแสนผลเนี่ย
ตัวละแสน
มอเตอร์ไซค์ใส่3คันผลเนี่ยเขาซื้อ
เฮ้ยกูไม่เสียดายเงินแสนแห้งเถอะมาที่นี่ เอาเงินแสนมันไปซื้อไม่ให้ลูกน้องเว้าสิงกันก็จะมาเป็นตาฟังกว่าอีกว่า
โอ้ย
โอ้ยเนาะบอกคักบอกเน่เนาะ
ไม่หยังได้ยินคือกันมาว่าเอาว่าหัน
ได้ยินอยู่ครับ
นั่นแต่นั่นนี่ยังว่าได้ยินคือกันกับกู
นายไหนนี่เป็นหัวหน้ามากวงศิลป์ไหม
ไผก่อ
หัวหน้ามากเนี่ยผู้ร้องเพลง
ผมนี่แหละครับร้องเป็นหยังเกาะ
เอาล่ะว่าหันในตี
แมนครับ
แต่สะพอเป็นตาฟังล่ะก็มี
โอ
เป็นตาฟัง
้ยออกมาตีนั่นตีนี่บอกครับบอกเนี่ยร้องเพลงชูฟังจากบาทกันนะ
เจ้า
โอ้ยจะมาเฮ็ดทอง
สาธิตทองจันทร์ไปเลยหนึ่งผลงานเพลง
เอา
พรุ่งนี้แล้วเจ้า
คือเลยได้เลย
เขาว่าตลกร้องเพลงมวนตัว
โอ้ยจะมาเด้อ
หยัง
จะมาบอกว่ามวนเด้อจะมา
หัวหน้าม้าวงศิลป์เนี่ยผู้บริหารคนใหม่จะเบิ้งเวทีไงกว่าเก่า
แปลกหูแปลกตาตลาดพง
ไฟเพิ่ม เคียงเสียงกับเพิ่มคือกัน
ไฟกับเพิ่มเครื่องเสียงกับเพิ่ม
ถูกต้อง
ครับ
มันค่าโตผู้ถูกคือบ่เพิ่มจะเทียนไม่เอา
สิเพิ่มได้จังได้ผลงานบโดดเด่นเล่นตลกแล้วคนเบาหัว
เล่นตลกคนเบาหัว
แม่น
อันนั้นกับบ่หูจักหัวได้บ่เล่นในหัวกัน ตลกว่าบ่เล่นในหัวแหมพากันหัวได้เปียงกูเจ้าว่าอยากกูขออยากอายเดียวกูถาม โอ้ยแต่ไงก็แต่ไงเนี่ย
โอ้ย อันแม่นออกมายังก่อออกมายังก่อนเนี่ย
เอาออกมาเบิ่งนี่ล่ะว่าผู้ใดร้องเพลงสงสัยสั่นเนาะ
เจ้าสีเบาอีหยังเจ้าระมัดระวัง
ครับ
ระวังหยัง
ดูเวทีปีนี้ไม่มีคำว่าวีรพงษ์นะครับมีแต่คำว่ามาร์ควงศิลป์หัวหน้าคนไหม
แม่แปลกหูแปลกตาบ่มีคำว่าวีรพงษ์วงศิลป์เลย
แปลกด้วย ไม่มี
เอามาจุดป้ายประแดกคือนี่อยู่กับสัน
เรามาขายปลาร้า
มาขายปลาร้า
บ่อยขึ้นเวทีเลย
แม่น
โอ้ยมาแม่หน่อยแต่พ่อพอกูปีนี้
พี่หนาสงสัยจะว่าได้มา
นะครับมีบูธกิจกรรมอยู่ด้านหน้านะครับเอาซอยขายให้เพื่อนได้ไปเพื่อเพื่อนให้ทิปให้ตับซอยขายปลาแดกให้เพื่อนแน่
แม่ ขายปลาแดกบ่อยากจักนิดอดสุดอุตสาเอาฟังเอาเด้อ
โอ้ย
พี่น้องขา อย่าซื้อเด้อค่ะอย่าซื้อ
ขายจังไรจังว่าอย่าซื้อเดี๋ยวนี้
เอาอย่าซื้อ